สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำน้ำยำนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรมาตรฐานนะคะ ที่ใครกินแล้วนะคะ ก็จะบอกกันว่าเป็นรสชาติที่ค่อนข้างครบรสนะคะ มีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะใช้น้ำมะนาวแท้นะคะ น้ำมะนาวแท้ 2 ช้อนนะคะ ประมาณ 2 ช้อน ถ้าชอบเปรี้ยวก็เพิ่ม นะคะ ประมาณ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ประมาณ 2 ช้อน แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณ 2 ช้อนเช่นกัน พริกนะคะ แล้วก็พริก ประมาณสับละเอียดนะคะ ประมาณ 4-5 เม็ดนะคะ แล้วแต่ความชอบว่าเผ็ดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เติมน้ำอุ่นนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้น้ำตาลทรายมันละลายไปด้วยกัน นี่นะคะ แล้วก็คน ส่วนใหญ่จะชอบมีคนถามว่าทำไมถึงไม่ใช้น้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมอะบางทีความหวานมันไม่ได้เหมือนน้ำตาลทรายอะค่ะ น้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมแล้วมัน มี หวานตัดกับมะนาวแท้มากกว่า นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แล้วค่ะ น้ำยำ สูตรมาตรฐานที่ใช้เวลาไปขายของ สามารถนำไปใช้กับยำใส่เป็นถุงเป็นแพ็คใส่ไปกับกล่องก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำยำแบบว่าสำเร็จรูปใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักตามก็ได้เช่นกัน ก็จะมีครบรสเลยนะคะ ทั้งเปรี้ยวตัดหวานแล้วก็เค็ม แล้วก็มีรสชาติเผ็ดตามมา ส่วนนี้รับรองค่ะว่า เป็นมาตรฐานจริงๆ คนส่วนใหญ่ทานแล้วก็จะชมนะคะว่าค่อนข้างครบรส นะคะ ลองดูนะคะ เผื่อเอาไป ต่อยอดทำ ของตัวเองได้ อย่างเช่นพวกยำต้นอ่อนทานตะวัน หรือว่า ยำ มาม่ายำอะไรเงี้ยต่างๆ ขอบคุณค่ะ